โอ้ ปลาข้าวนาปรัง สวยงาม ลมแรงแรงนะครับ วันนี้ลงห้วย ลงหนอง ลงคลอง ในรอบกี่ แก้มลิง ในรอบกี่ปีไม่ทราบ มาสัมผัสบรรยากาศ ลมแรงแรงครับ เนี่ย บ้านปลา ทำบ้านปลา ถ้าเป็นอีสานเขาเอิ้นเหยาะแน่นอน เหยาะ เหยาะ นี่ ตัดไม้ลงไปไว้ จักปี 3-4 ปีบ่ ปี 2 ปี ให้ปลามาอยู่ เขาเรียกว่าบ้านปลา โน่น ยาวไปนู่น นี่นาปรัง ธรรมชาติ นี่มาสัมผัสธรรมชาติอันสวยงาม ชื่นใจ ชุ่มตาเขียวขจี แล้วก็เอาตาข่ายดักไว้ ตาข่ายดักปุ๊บ สองฝั่ง แล้วก็เอาไม้ขึ้น เอาไม้ขึ้นแล้วก็เอาแหลงว่ะ แหลงแล้วก็งุ้ม เอา งุ้มบ่ครับ บ่ คันปลาใหญ่ก็พอได้งุ้มพอได้นี่เนาะ ครับ ธรรมชาติ ลมแรง วันนี้ลมแรงครับ ไม่มีแดด 2 วันแล้ว ชอบนาข้าวจังเลย นาปรัง สวยสวย นู่น สุดลูกหูลูกตา โอ้ บ่ได้มาสัมผัสนี่ ด้นแล้วได้เอา บ่ได้ลงแนวนี้ผม 3-4 ปีแล้ว แต่ก่อนเอาอยู่บ้านนั่น ข้างกันสวนพี่กันนะ เห็นบ่ สะพาน นี่มาเอาบ้านญาตินะครับ อีกตำบลหนึ่ง ญาติตาทอง ตำบลภูซอด ตาทอง แกชวนมาลงทุ่งลงห้วย สัมผัสบรรยากาศ กินปลาห้วย ปลาหนอง ปลานา ครับ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
จะขึ้นเทิง เอาลงล่าง
ลงข่ายก่อน เดี๋ยวจะไล่ปลาเข้ามา ขออนุญาตครับ